สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ น้องบูมนะฮะ บี เอ นักวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ๆทุกคนนะครับ นะฮะวันนี้เจอกันอีกแล้ววันศุกร์สุดสัปดาห์ เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวไหนกันบ้างนะครับอ่าวันนี้จะมาวิเคราะห์ฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ นะฮะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มรับชมนะครับ ในการวิเคราะห์ฮานอยวันนี้วันศุกร์นะฮะอ่าก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้วันศุกร์นะครับก็จะมีลาวพัฒนาด้วยนะฮะ ผมก็ได้ลงลาวพัฒนาให้กับพี่ๆท่านผู้ชมได้รับชมกันไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมารับชมฮานอยกันด้วยนะฮะ อ่าการวิเคราะห์จะได้แบบ มีพลังนะครับ มีกำลังใจ ในการวิเคราะห์ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะ อ่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ก็ ทุกท่านนะฮะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีเงินมีทองใช้นะฮะ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ ทำสิ่งใดก็จงประสบแต่ความสำเร็จนะครับ อ่าช่วงนี้นะฮะก็ เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีมากครับ นะแล้วก็เรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยฮะนอนพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายนะครับอ่ะพร้อมกันแล้วเตรียมปากกาเตรียมกระดาษเตรียมสมุดมาจดกันไว้ด้วยนะครับ การวิเคราะห์การจัดทำขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุน สลากกินแบ่งนะครับหวยฮานอยเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชม ทางช่องไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นกันเลยนะครับ นะฮะพร้อมแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็ เริ่มต้นที่ฮานอย วี ไอ พี ก่อนนะหกสามห้านะครับสี่เจ็ด ฮานอย วี ไอ พี นะฮะ หกสามห้าสี่เจ็ดเนี่ย จากการวิเคราะห์นะครับ หกสามห้า สี่เจ็ดนะครับอ่ะให้ตัวรองสามฮะ มาวิ่งรูทสามกันไปแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยครับผม กับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะ ส่วนต่อมาฮะเป็นฮานอยพิเศษครับผม สี่สี่แปดแปดเจ็ดนะฮะ สี่สี่แปดแปดเจ็ด จากการวิเคราะห์ไปนะฮะ ฮานอยพิเศษนะฮะ สี่สี่แปด แปดเจ็ด จากการวิเคราะห์ให้แปดเม็ดเดียวนะฮะ มาวิ่งรูทแปดกันแล้วนะฮะ มาแปดเจ็ดตรงๆกันไปเลยนะฮะก็เด้งบนล่างนะครับเพราะว่าให้แปดเม็ดเดียวนะฮะ อ่าขอแสดงความยินดีกันด้วยจ้า กับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็ รับชมนะครับผม นะฮะ ส่วนต่อมาจะเป็นชุดอะไรกันต่อ นะครับ ส่วนต่อมานะฮะเป็นลาวสตาร์ครับผม ลาวสตาร์เนี่ยออกห้าแปดสี่นะฮะเจ็ดหนึ่งจากการวิเคราะห์ลาวสตาร์หลุดครับ นะฮะก็มีเข้ามีหลุดนะฮะ อ่า นะครับ ชุดสุดท้ายครับชุดสุดท้ายเนี่ยเป็นฮานอยปกตินะครับออกสามหนึ่งสามนะฮะเก้าสี่นะฮะ จากการวิเคราะห์นะสามหนึ่งสามเก้าสี่ให้เจ็ดเนี่ยไม่มานะฮะ สามหนึ่งสามเก้าสี่ หลักร้อยให้หนึ่งครับ ก็มาวิ่งนะฮะ อ่าวิ่งหนึ่งก็ขอแสดงความยินดีกันด้วยจ้า กับพี่ๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะพร้อมกันหรือยังพร้อมดูงวดประจำวันที่ ยี่สิบหกพฤศจิกายนกันหรือยังครับ นะฮะตื่นนอนกันหรือยังหลับนอนกันหรือเปล่า <laughs> บางท่านไม่หลับไม่นอนนะ <laughs> อ่ะบางท่านทำงานดึกนะเข้ากะดึกนะฮะอ่ะพร้อมแล้วเรามาดูลาวสตาร์กันนะครับ ยี่สิบหกนะครับพฤศจิกายน สองห้าหกสี่นะฮะ ลาวสตาร์ครับผมออกรอบเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที จากการวิเคราะห์นะฮะ เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับพี่ๆทุกท่าน นะฮะ เก้าห้า ศูนย์แปด เก้าสาม ศูนย์หกนะครับ แล้วก็ เก้าแปดนะครับศูนย์เก้านะฮะท่านผู้ชม นะ แล้วเรามาดูชุดสามตัวกันหรือยัง สามตัวมีอะไรกันบ้างครับ หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าแปดนะครับ หลักร้อยให้หนึ่งตัวเด่นให้เก้านะครับผมการวิเคราะห์ลาวสตาร์จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นะครับชุดแรกผ่านไปนะครับพร้อมที่จะรับชม ชุดที่สองกันแล้วหรือยังนะครับชุดที่สองได้แก่ฮานอยพิเศษครับ ยี่สิบหกนะครับ พฤศจิกายนสองห้าหกสี่ ฮานอยพิเศษนะครับผมออกรอบเวลา ห้าโมงครึ่งนะฮะจากการวิเคราะห์ ผมคิดว่าสามครับผม นะฮะอ่ะชุดแรก สามเก้า สามสองนะครับ สามเจ็ด สามแปดนะครับ ปิดท้ายด้วยสามสี่ แล้วก็สามห้านะจ๊ะ นะครับเรามาดูสามตัวกันครับ สามตัวมีอะไรกันบ้างเอ่ย หกสามเก้านะครับ หกสามเจ็ด หกสามสี่นะครับ หลักร้อยให้หกตัวเด่นให้สามนะจ๊ะ อ่าการวิเคราะห์นะครับชุด ฮานอยพิเศษก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะ ต่อมาครับผม เรามารับชมชุดอะไรกันต่อดีนะฮะ ก็จะเป็น เดี๋ยวรอสักครู่นะครับทุกท่าน หยิบกระดาษแบบโอ้โหกระดาษมันติดเนี่ย ผมหยิบที่มาหลายแผ่นนะเดี๋ยวจะหาว่า เนี่ยหาว่าหลอกลวง <laughs> อ่ะโอเค ต่อมานะครับเป็นชุดฮานอยปกติครับ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ฮานอยปกตินะฮะออกรอบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันนี้ผมคิดว่าแปดครับผม นะฮะ แปดหก แปดห้า แปดสี่ แปดสอง แปดเก้า แปดเจ็ดครับผม สามตัวนะฮะ หนึ่งแปดหกนะครับหนึ่ง แปดสี่หนึ่งแปดเก้า หลักร้อยให้หนึ่งตัวเด่นให้แปดนะครับ การวิเคราะห์ฮานอยปกติจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ชุดสุดท้ายกันแล้วนะครับพี่ๆทุกท่านรอสักครู่นะ ชุดสุดท้ายคือฮานอย วี ไอ พี นะครับ ยี่สิบหกพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ฮานอย วี ไอ พี ครับออกรอบเวลา ทุ่มครึ่งนะจากการวิเคราะห์ผมคิดว่า สี่แล้วก็ห้านะครับ สี่หก สี่ห้า สี่สาม ห้าแปดนะครับ สี่สี่แล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ สามตัวฮะหนึ่งสี่หก หนึ่งสี่สามหนึ่งสี่สี่ หลักร้อยให้หนึ่งตัวเด่นให้สี่นะครับ การวิเคราะห์ฮานอยวันนี้จบลงไปทั้งหมดแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ